สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับผมมื้อนี้บ่าวโจจะพามาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงนะครับเด้อ ตลาดนัดวันอังคารครับแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์ยามมื้อแลงครับผมนะครับผมบรรยากาศ นะครับผม มาหลายแล้วครับผม ห้องเศร้าเอ็ดพุ่นแล้วเศร้าพุ่นแล้ว
ไอ้ตีนเพิ่นถาม
แม่ลูกนี่วะคนเดียวแต่ลูกมัน แม่ลูกครับผม แม่ลูกหมื่นเก้าพัน ลูกผู้ลูกแม่ ลูกแม่โอ้ยลูกแม่ปั่นบักต้น เอามาจากผม
เอามาหลายควบอยู่ครับ
เอา ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
แปดสองเก้าหนึ่ง
แปดสองเก้าหนึ่งนี่ครับผมหนึ่งหมื่นเก้าพัน
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
นี่ครับแม่ลูกลูกแม่ เอามาจากคมเนี่ยครับเนี่ย
เอามาสามคมครับ
แม่นเบิดเลยวะเนี่ย
ขายใกล้เหมือนเราครับเหลือ
คมนี่จากบาทเนี่ย
อันนี้ลูกมันขายเราเหลือแม่มันครับ
ลูกขายเท่าไหร่เนี่ย
ลูกมันขาย สามพันห้าครับ
ลูกขายสามพันห้า
ครับ
เหลือเหลือแต่แม่แม่สิว่าเท่าไหร่เนี่ย
แม่มันหมื่นห้าครับ
แม่หมื่นห้าเนี่ยครับ แม่หมื่นห้าเนี่ยครับนี่ครับผม ขายแต่ลูก อันนี้พ่ขายลูกจีนี่
อันนี้
เพิ่นให้เท่าไหร่
อันนี้ที่ขายเป็นโคมครับ
ขายเป็นโคมหมื่นเก้าพัน นี่ครับผมอันนี้ก็เหลือแต่แม่มันเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นขายแล้วครับสามพันห้า ผู้ใดสนใจก็โทรเด้อครับเด้อ ถ้ามันสิบ่ทันมื้ออื่นเช้า นี่ครับผมอยู่หนองบัวลำพู โอเคครับมันมัน
โอ้ปีเปรียบอยู่
เรียบร้อยครับจบเกมเลยครับสอง
เอาสี่ร้อยนะ
สองหมื่น
เอาสี่ร้อย สี่ร้อยได้ยาสีทำอะไรสี่ร้อยยาสี
สองหมื่นสองพัน เพิ่นให้สองร้อยผู้เจ้าของควายเสียวสี่ร้อยเอา
ปากกาไหม มีปากกาก็
โอ้ประกาศบ่ได้เอาลงรถมาดอกครับผม นี่ครับผม
พอพอปากกาไหม
เรียบร้อยเลยครับเสร็จเวียดอีกแล้ว <laughs> ไทยอยากได้สองหมื่นสี่ สองหมื่นนั่นเหรอ
สองหมื่นสองสองร้อย
อยากได้สองหมื่นสองสี่ร้อยเพื่อนให้สองหมื่นสองสองร้อย ไทยบ้านจะว่าแพงเด้อครับเด้อเนี่ยเพื่อนให้สำนีแล้วเนี่ย
ของใครตัวน้อยกว่านี้
จังสี่ครับผมเสียดเวียดนามเพิ่นแล้วครับผม เพิ่นซื้อเพิ่นแล้วครับ ห้าหมื่นกว่าครับผมสามตัวนี่ห้าหมื่นกว่าว่าท่าน นี่ครับ อ้วนๆจังสี่เพิ่นมักคัก แต่กันจ้อยๆนี่เอาบ่ได้ครับผม นี่ครับผม ลังๆเข้ามาเลยครับเด้อบรรยากาศยามมื้อแลงครับวันจันทร์ มื้ออื่นเป็นวันอังคารครับผม ไว้กำลังลังเขาเลยครับเด้อ นี่ครับผมแม่ลูก แม่ลูกลูกแม่ แม่ทอลูกลูกทอแม่เบิ่งครับผม เป็นลูกเก้าเจริญอย่างดีนะครับนี่
เจ็ดพันห้า หมื่นเจ็ดพันห้า
นี่ครับผม แม่ลูกผมนี่ เปิดไปเท่าไหร่คุณพ่อ พ่อครับ เปิดไปหลายไปในแม่ลูกผมเนี่ย
เท่าหกห้าร้อย
สองหมื่นหกห้าร้อยครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวด้วยครับเด้อเบิ่งครับแม่ แม่นี่อาจสิหมันนะครับหรือก็บ่รู้กัน
มันแล้ว
หมันนะครับ หมันแก่แล้วครับผม ผู้ใดสนใจนะครับเด้อโทรสอบถามได้ เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้า สอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
แปดห้าหกสอง
แปดห้าหกสองครับผม หวยอยู่ขอนแก่นนี่นะครับผม นี่ครับผู้ใดสนใจนะครับเด้อแม่ลูกลูกแม่ นี่ครับผม ครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อครับเด้อของวันจันทร์ครับผม ตลาดนัดวันอังคาร เปิดทุกวันอังคารแต่มื้อนี้เป็นวันจันทร์ยามมื้อแลงเด้อครับเด้อ นี่ครับผมกำลังเอาลงจากรถดีครับผม
ไอ้โง่
นี่ครับผมแม่สาวเพิ่นว่าเป็นลูกผู้ใด
บ่โลด
เพิ่นว่าบ่รู้เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับตัวนี้ติดต่อบ่าวโจได้เด้อครับเด้อเนี่ย นี่ครับผม ไว้แม่สาว นี่ครับผม ความสูงนี่เอา ร้อยสี่สิบกว่าแล้วครับ ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้เด้อครับเด้อประมาณร้อยสี่สิบห้า นี่ครับผมสูงยาวเขาดีเบื้องหน้าตาเด้อครับ โอ้ยอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเด้อ ครับผมผู้ใดสนใจนะครับ ผู้ใดสนใจก็ โทรสอบถามบ่าวโจได้เด้อครับเด้อ ศูนย์แปดแปดครับผมห้าสี่แปดแปดสามแปดหนึ่งครับผม ตัวนี้เปิดไปหกหมื่นห้าครับผมหกหมื่นห้าพัน นะครับผม แต่ว่าเพิ่นออกไปค้มตัวเลยเด้อครับเด้อ นะครับผมเพิ่นออกไปค้มตัวแล้ว แต่ว่าก็ตรวจท้องเบิ่งก่อนก็ได้ครับผม ผู้ใดสนใจครับผมโทรสอบถามบ่าวโจได้ หกหมื่นห้าพันครับผม ควายแม่สาวเด้อครับเด้อ นี่ครับ โอ้งามงามครับผม หน้าตาดี ท้ายดีแข้งขาดีครับผม หกหมื่นห้าพันบาทครับผม นี่เด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับโทรสอบถามบ่าวโจได้เด้อครับเด้อ หกหมื่นห้าพันเอาไปผสมตัวแล้วครับผม ครับผมเพิ่นผสมตัวได้ประมาณสองเดือนกว่าครับ นี่ครับผม โทรมาเลยนะครับเด้อศูนย์แปดแปดห้าสี่แปดแปดสามแปดหนึ่งครับ สาวครับท้องแรกครับผม นี่ครับผม เขาเงาเงา เขางามงามครับผม ฟานแอครับผมมือ เวียดมันกำลังต่ออยู่ครับโอ้งามแต่ว่า สามสิบแปด
ทำดูก็ไหวชุดทุกที่ไปเลย เออ เออบอกไง ชุด
เพิ่นต่อกันอยู่ครับเพิ่นต่อกันอยู่
สองคนหาจบ สองคนหา คำเดียวก็ขาย คำเดียวซบ ไปได้
เพิ่นต่อกันพี่น้องเอ้ย
กัน ทั้งตัวทั้งดาดิ
ถึงต่อถึงด่ากันดิ
เอาจบทำฟัน เจอกัน ธรรมดา ธรรมดาจบ
เรียบร้อยครับผม <laughs> ย้อมจนได้โอเคครับ นี่ครับผม แม่ลูก สามหมื่นสามพัน โอ้ยแม่สีแดงงามเข้มดีครับผม นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกผู้ลูกแม่นะครับเนาะเป็นลูกแม่อย่างดี สามหมื่นสามพันครับผม นี่ครับผมอันนี้ว่าเพิ่นเขายังบ่แรงเด้อครับเด้อ มีบ่หลายครับมีเป็นสิบ สิบกว่าตัวยี่สิบกว่าตัวได้ครับผมนี่ครับ อันนี้เพิ่นสิแยกลูกแยกแม่เด้อครับนี่ครับ สิดึงลูกออกไปเอาไว้ อืม จักบาทได้น้อยๆนี่ นี่ครับผม <laughs> นี่ครับผม แม่ลูกครับผม เพิ่นพากันต่อกันครับโอ้ยครับผมได้มา บ่มีใหญ่เด้อครับมีแต่เตี้ยๆ แต่ว่าเนื้อหลายๆแต่ว่าลูกแต่ละตัวนี่งามครับ นี่ครับผมเวียดนามเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ครับ ผู้ใดอยากได้ก็ โอ้ยป่านอึ่ง นี่ครับผมเอา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวโจสิถ่ายให้ ชมใหม่ครับผมมื้อนี้ตอนแลงครับผมวันจันทร์ ก็ท่านก็เท่านี้นะครับเนาะกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่ด้วยครับเด้อ คลิปใหม่ๆมา เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมกับผมสวัสดีครับ